สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วงเย็นนะครับ วันนี้จะมาส่งงานนะครับเป็นงานฟิล์มเซรามิก อาร์ ทู นะครับตัวนี้ฟิล์มจากอเมริกาแท้นะครับเป็นฟิล์มที่แบบกันร้อนได้ดีเยี่ยมที่สุดนะครับ เมื่อนอกสว่างในกัน ยู วี ได้ดีนะครับวันนี้เป็นเมื่อนอกสว่างในจริงนะครับสำหรับวันนี้เป็น Isuzu มิปี สองพันยี่สิบสาม นะครับลูกค้ามาทำการเลือกเป็นเบอร์ฟิล์ม อาร์ ทู นะครับเซรามิกตัวนี้นะครับนี่ สำหรับนะครับสามบานหน้านะครับลูกค้าเลือกเป็น อาร์ สอง นะครับตัวนี้ เจ็ดหกศูนย์นะครับสามบานหน้าแล้วก็รอบคันนะครับก็จะเป็น เจ็ดแปดศูนย์ นะครับตัวนี้กัน ยู วี ได้ดีนะครับแล้วก็เนื้อฟิล์มของเขานะครับจะหนา หนึ่งจุดแปด มิลนะครับตัวนี้บอกได้คำเดียวว่ากันร้อนได้ดีเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราดูข้างนอกกันก่อนว่าสำหรับบานหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ เจ็ดแปดศูนย์ นะครับดูตัวนี้นะครับมืดนะครับมืดนอกสว่างในนะครับ ฟิล์มเราเพิ่งติดเสร็จไปเมื่อกี้นะครับมันมานะครับนี่ ส่วนนี้นะครับจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยแล้วก็สามบานหน้านี้ก็จะเป็น อาร์ เจ็ด หกศูนย์ นะครับ นี่ด้านนอกนะครับเมื่อนอกสว่างในนะครับตัวนี้เวลาเรานั่งเข้าไงแล้วก็บอกได้คำเดียวใส ไปดูข้างในรถกันนะครับ นะครับสำหรับคันนี้นะครับบานหน้าก็จะเป็น อาร์ เจ็ดหกศูนย์ นะครับแล้วก็ ด้านคนขับนะครับก็จะเป็น อาร์ เจ็ดหกศูนย์ เช่นเดียวกันแล้วก็ด้านซ้ายเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็น อาร์ เจ็ดหกศูนย์ นะครับการมองกระจกข้างนะครับสองสองข้างนะครับการมองออกไปยังดีเยี่ยมนะครับความใสสวยงามนะครับไม่มืดนะครับตัวนี้ไม่หลอกตานะครับ ดูข้างๆนะครับดูกระจกมองข้างยังมองเห็นชัดแจ๋วนะครับตัวนี้ นี่แล้วก็ด้านหลัง นะครับ มืดกว่าด้านหน้านะครับเพราะว่าเบอร์ฟิล์มก็จะ มืดขึ้นนะครับเป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาร์ เจ็ดแปดศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับด้านหลังดูครับใสเคลียร์ขนาดไหนนะครับเรานั่งอยู่ในรถเหมือนรถเราไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ บอกได้คำเดียวว่ากัน ยู วี ได้ดีจริงๆตัวนี้นะครับ นี่นะครับฟิล์มเรานะครับ เซรามิก อาร์ ทู นะครับ ไม่เห็นนะครับนี่ดูนะครับมองกระจกหลังนะครับใสขนาดไหนนะครับมองยังทะลุด้านหลังได้เลยนะครับนี่กระจกด้านหลังนะครับมองกระจกด้านหลังยังเห็นนะครับอันนี้ก็ประสิทธิภาพของเนื้อฟิล์มก็สุดยอดนะครับตัวนี้กัน ยู วี กันแสงนะครับลดแสง ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้แล้วก็ สะท้อนแสงอินฟราเรดได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ แสงส่องผ่านนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้น้อยมากนะครับสำหรับฟิล์มตัวนี้นะครับเนื้อฟิล์มของผ่านก็ ลดความร้อนได้ดีเยี่ยมนะครับ ฟิล์มอเมริกาแท้จากเซรามิก อาร์ ทู นะครับตัวนี้ นี่นะครับ สำหรับนะครับลูกค้าท่านไหนท่านใดนะครับ ที่ว่าสนใจเกี่ยวกับโปรฟิล์มนะครับเรามีโปรฟิล์มเด็ดๆให้เลือกอีกมากมายนะครับกับ ทางร้านนะครับ สามารถทัก inbox เข้ามาหาแอดมินเราได้นะครับ ช่องทางนะครับ Facebook นิรันดร์ คาร์โปรเจคนะครับทั้ง สาม สาขานะครับ สอง สาขาประตูน้ำและ หนึ่ง สาขาหน้าเมืองนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ชัดจริงอ่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ